สวยๆ แบบนี้ผ่อนเริ่ม หกพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้ว ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ศรีนุชเพียง สาม นาทีเท่านั้น โครงการต้นไม้เยอะร่มรื่นสุดๆ มีเซเว่นหน้าโครงการด้วยนะ ของกินเพียบใกล้ตลาดสด มีสนามเด็กเล่นให้คุณหนูๆด้วย สวนสุขภาพเครื่องเล่นเพียบ ห้องฟิตเนสออกกำลังกายเครื่องเล่นครบ ระบบคีย์การ์ดสแกนเข้าตึกปลอดภัยสุดๆ วันนี้ป๊อปมาอยู่ที่โครงการลุมพินีวิวอ่อนนุช สี่สิบหก เปิดเข้ามาปุ๊บเจอกับห้องนั่งเล่น โซฟาสองที่นั่งจาก เอส บี Furniture พอดีหลังนั่งสบายฟินสุดๆ มุมโต๊ะทำงานส่วนตัวข้างโซฟา มีชั้นวางหนังสือและโคมไฟให้พร้อม เก้าอี้ปรับหมุนได้ นั่งทำงานกันเพลินๆไปเลย มาดูในโซนถัดไปเป็นโซนของชั้นวางทีวี พร้อมตู้ลอย built-in ติดผนัง ห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อกับห้องนอน มีบานสไลด์ปิดเปิดแยกห้องให้เป็นสัดส่วน บิวผนังหัวนอนด้วยลายหินอ่อน พร้อมไฟ rim light แอล อี ดี เพิ่มความ luxury และให้ดูน่านอนมากยิ่งขึ้น ข้างเตียงเชื่อมต่อตู้โต๊ะเครื่องแป้ง พร้อมกระจกบานใหญ่ ปลายเตียงมีตู้เสื้อผ้าฝังผนัง built-in ขนาดใหญ่ ใส่เสื้อผ้าได้แบบจุใจไปเลย ช่วยประหยัดพื้นที่ทำให้ห้องนอนดูกว้างมากยิ่งขึ้น ตามมาดูในโซนถัดไปเป็นโซนของห้องครัวครับ เราจัดเตรียมโต๊ะทานอาหารขนาด สอง ที่นั่งไว้ให้พร้อม ตบไฟสี warm white นุ่มๆ ให้บรรยากาศเหมือนกินในโรงแรม เชื่อมต่อกับเคาน์เตอร์ครัว built-in ขนาดใหญ่ ด้านข้างเราจัดเตรียมพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นไว้ให้ด้วย มาดูในโซนถัดไป ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อม มี partition แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออกจากห้องน้ำมาจะเจอระเบียงขนาดใหญ่ มีพื้นที่พอสำหรับวางเครื่องซักผ้าด้วย สามารถ take view สวนของโครงการร่มรื่นสบายตา ทำเลดีราคาดีผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน สนใจทักป๊อปเข้ามาเลยนะ